สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะวันนี้
วันนี้คุณแม่กับน้องแฟนซีจะมารีวิว
โยโย่
โยโย่แบบนี้นะคะ อันนี้มีร่องรอยการตัดไปแล้ว อันนี้จะเป็นโยโย่รส
หนูตัดเองค่ะ
จะเป็นโยโย่รสอะไรคะลูก
องุ่นและ แอปเปิ้ลเขียว
องุ่นและแอปเปิ้ลเขียว ก็คือแปลว่าในนี้ต้องมี2รสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเทออกมาให้หมดเลยค่ะ
เทออกมาเลย
ว้า ว
ว้าว
มันก็ไม่
แอปเปิ้ลเขียวก็จะเป็นเปลือกสีนี้นะคะ คุณผู้ชม ส่วนสีองุ่นจะเป็นสีไหนคะลูก
สีม่วง
สีม่วงแบบไหน
นี่ค่ะ มันเหมือนกันค่ะสีเขียวกับสีม่วงมีป้ายเหมือนกัน
มีป้ายเหมือนกันอ่านว่า โยโย่ YOYO นะคะ สะกดว่าโยโย่ เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในให้คุณผู้ชมดูคนละสี
หนูตัดได้ไหมเพราะว่าหนูแกะไม่ได้
ได้ค่ะ ตัดเลย
ไปโดนโยโย่เลย เฮ้ย
ตัดให้มันหมดสิคะ อันนี้คุณแม่ก็จะตัดสี ม่วงนะคะ
หนูก็ตัดสีเขียวค่ะ
นี่ออกมาเป็นเม็ดสีม่วงแบบนี้ ของน้องซีเอาไหมก็ตัดไม่สุดอะลูก ตัดให้มันสุดเปลือกไปเลย อ้าว โอเค แบบนี้นะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรกับเขา ในฮาโลวีนได้ไหมนะ ไม่รู้สิคะ เดี๋ยวลองดูจริง เดี๋ยวคุณแม่
ใหญ่เท่า หัวหูหนูเลย
ชิมให้ดูกันนะคะ ว่ารสองุ่นเป็นรสชาติ
ใหญ่เท่าปากหนูเลยค่ะหนูว่าพอสมควรกับปาก ใหญ่เท่าปากหนูเลย
อร่อย แต่เด็กกินเยลลี่มากไม่ได้นะคะ ถ้าใครที่ต่ำกว่า3ขวบมีงานวิจัยออกมาว่า ถ้าเด็กคนไหนกินเยลลี่เยอะมากก็จะทำให้เป็นโรค
ควันหู
สมาธิสั้นด้วย
ก็หนูตัดสุดแล้วว่า
ไม่สุด อ้าว คุณผู้ชมดูสิคะ ชอบกินเยลลี่ เดี๋ยววันนี้เราจะ ลากันไปก่อนเนาะ คลิปนี้ปล่อยให้น้องซีเพลิดเพลินกินไปก่อน เดี๋ยวคุณแม่ คลิปต่อไปวันนี้ว่างรีวิวเยอะๆเลย ใคร
100 คลิป
กดติดตามคุณแม่ได้ข้างล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ